สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แวะเข้ามารับชมกันแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้ขับเคลื่อนช่องเดินหน้าไปต่อได้ด้วยนะคะ ราคารถยนต์คันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ Honda Civic Es นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ทุกท่านเครื่องดี ไมล์น้อย เลขทะเบียนสวยนะคะ ให้ไปพร้อมเลยค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เข้าชิดๆช่วงล่างดีนะคะ ภายในสวยมากค่ะทุกท่าน เรียบๆดูดีนะคะ เบาะหนังดำแดงค่ะ ตามรูปนี้เลยทีเดียว กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ ระบบน้ำมันล้วนค่ะ สภาพสวยบอดี้เดิมไม่มีชนหนัก เพจเดิมอยู่ครบๆนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ ใช้ยาวๆได้สบายนะคะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้ไปดูตัวจริงกันได้ที่ผักไห่จังหวัดอยุธยานะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรง นัดดูตัวจริงทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ